โปรดระวังมิจฉาชีพหรือเพจปลอม นครชัยทัวร์และนครชัย ยี่สิบเอ็ด สามารถจองตั๋วฟรีได้โดยยังไม่ต้องชำระเงิน แล้วมาติดต่อที่ช่องจำหน่ายตั๋ว พร้อมชำระเงิน รับตั๋วเดินทางขึ้นรถได้เลย ต้องการจองตั๋วติดต่อบริษัทโดยตรงเท่านั้น การโอนเงินต้องเป็นบัญชีชื่อบริษัทเท่านั้น โปรดระวังมิจฉาชีพ ไม่หลงกล กดไลค์ กดแชร์ หรือหลอกให้โอนเงิน เพื่อการจองตั๋ว สำหรับวิธีสังเกตมีดังนี้ เพจจริง มีชื่อเพจว่านครชัยทัวร์ มียอดผู้ติดตามหลักหมื่น มีช่องทางการติดต่อชัดเจน เพจปลอม เป็นเพจอื่นที่ไม่ใช่ชื่อนครชัยทัวร์ มียอดผู้ติดตามน้อย มีการเชิญชวนให้คลิกลิงก์แปลกปลอม ไม่มีที่มา อย่าหลงเชื่อหรือส่งข้อมูลใดๆไปให้มิจฉาชีพโดยเด็ดขาด สามารถกดติดตามเพจไว้เพื่อรับข้อมูลข่าวสารด้วยดี ไม่มีพลาดทุกความเคลื่อนไหว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการลูกค้าโทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง หก หนึ่ง ห้า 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 เวลาทำการ แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ไลน์ at NCT ยี่สิบเอ็ด เวลาทำการ เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา เดินทางกับนครชัยทัวร์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน